จะไม่ได้กลับหรอกหมดแรงซะก่อนสวรรคตกลางป่าก่อน นี่เรียกว่าฉลาดอยู่ในปัจจุบัน ตัทธะตัทธะวิปัสสติลืมตามองดูบ้าง
เสื้อ พระโกมเนี้ย
บางคนนี่
มันต้องเสือคุณต้องสื่อทางโน้นทางนี้
อยู่กับอนาคตเรียกว่าฝัน ฝันยังไม่พอนะโยมยังกังวลอีกหวังจะใช้ตรงนั้นตรงนี้ ถามว่ามีความสุขไหมเมื่อถึงเวลานั้น ไม่มีหรอกโยมเหตุที่ไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนี่แหละ เปลี่ยนแปลงความคิด ความคิดมันเปลี่ยนค่านิยมมันเปลี่ยนคนที่อยู่ข้างๆ เขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกโยม ที่เลือกเขามาเนี่ย แต่พอวันหนึ่งเราคิดไม่เหมือนเดิมแล้ว เป็นหลักธรรมชาติของชีวิต แม้แต่ที่ทำงานของเราตอนจะเข้ามาใหม่ๆนี่โอ้โหฝัน ถ้าได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะประเสริฐสุดแต่อยู่ไปอยู่มาชักจะยังไงยังไงชอบคนขวางหูขวางตาไปหมด เพราะอะไร เพราะเราเองเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราเอง เราเปลี่ยนแปลง มีอะไรถูกใจที่ไหนเล่า ตัวของเรายังไม่ถูกใจหนา อนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ล่วงหน้าเสียก่อนวิปัสสติ ปัจจุบันที่อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ มองก็เห็น ฟังก็ได้ยิน ลิ้มรสสัมผัสถูกต้องได้ แล้วทำไมมองข้ามความสุขที่สัมผัสได้ ไปหาความสุขในจินตนาการทำไมดังที่ผู้ติดตามพระลอนะโยมอาจจะลองไปหาดูในลิลิตพระลอ พระลอเนี่ยเดินตามกายไม่ได้ทำให้เราพอใจ นั่นเป็นลูกเป็นหลาน ภายนอก นึกถึงตัวเองบ้างไหมโยม แท้ที่จริงเราปฏิบัติต่อตนต่ออนาคตของเราเหมือนเราทำกับลูกหลานนั่นแหละ เตรียมบ้านไว้อย่างฉลาดได้อยู่หรือเปล่า พอแก่เฒ่าจริงอยู่ที่ไหนสร้างบ้านโอ้โหสร้างไว้ใหญ่โตมโหฬารนะตอนหนุ่มสาวเสร็จแล้ว พอแก่ปีนขึ้นชั้นบนไม่ไหว บอกตัวเองตอนนั้นไม่น่าสร้างเลยใหญ่โตขนาดนั้น เอาหลังเล็กๆก็พอ ชั้นเดียวนี่แหละไม่ต้อง ปีนบันไดดูสิ อุตส่าห์สร้างเหนื่อยแทบตายกว่าจะได้บ้านหลังใหญ่หลังโต แต่พอแก่เฒ่าขึ้นมาไม่ชอบซะแล้ว ตัวเรานี่แหละโยม ไม่ต้องดูลูกดูหลานหรอกเราเองนี่แหละ บางทีเนี่ยนะซื้อชุด เสื้อผ้าอะไร สวยงามเหลือเกินปีหน้า จะใส่ตามแฟชั่น ซื้อโทรศัพท์มือถือ สะสมกันเข้าไป ซื้อกันเต็ม เสื้อผ้านี่เก็บเต็มห้อง พอถึงปีหน้าใช้หรือเปล่า ตกรุ่นแล้ว แล้วก็บ่นกับตัวเองว่าซื้อมาได้ยังไงบริจาคพระท่านก็คงไม่รับเสื้อผ้า รับแต่จีวรทีนี้แจกใครก็ไม่ได้ทำไมเป็นอย่างนั้นนะโยม บางคนนี่มองแขนตัวเองเนี่ยไม่พอใจ ไม่รู้ไปสักมาได้ยังไงสักเต็มแขน ไอตอนที่สักไม่รู้ว่าโง่ไปได้ยังไงนะตอนนั้นแล้วตอนนั้นทำไมชอบนะโยม ตอนหนุ่มตอนสาวลายพร้อยไปหมดเลยโยมพอจะไปบวชนี่ไล่ลบกันใหญ่ เราคิดไปได้ยังไงเพราะว่าเราคิดถึงอนาคต คงกระพันชาตรี มีเสน่ห์ ท้าทาย นี่ยังไม่รวม
ในการทำความดี ในการอธิษฐานของข้าพเจ้าในวันนี้ ขอให้เป็นผลสำเร็จ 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 ดังที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐาน ในวันนี้ เคราะห์กรรมอันใด วิบากกรรมอันใด ความชั่วช้าอันใด ความเลวทรามอันใด ที่เคยมีมาในอดีต ขอจงวินาศไป วินาศสันติ สัพพะปาปัง วินาศสันติ สัพพะปาปัง วินาศสันติ สัพพะปาปัง วินาศสันติ เคราะห์ปีเคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้หาย เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ วิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไร จงพินาศสูญไป ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังจงมาประสิทธิ ขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ให้มั่งมีสีสุข อยู่เย็นเป็นสุข สมบูรณ์พูนสุข ให้โชคดีมีสุข ให้มั่งคั่งร่ำรวย ด้วยทรัพย์สลิงคาร อำนาจวาสนา บุญญาบารมี ขอให้ข้า ได้มาได้ ใครได้ทุกอย่าง ใครทุกอย่าง องค์อะไรองค์ดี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  ตาย หาตกตก ตายมาตกตกตกตาย ตก
ได้ไหม
ตายทุกอย่าง